เริ่มต้นที่นักล่ากวางวัย 13 ปีออสการีและพ่อของเขาทาปิโอกำลังมองไปที่ผนังที่เต็มไปด้วยกรอบรูปของชายคนหนึ่งซึ่งคือนักล่ากวางออสการีหยิบกรอบรูปอันหนึ่งขึ้นมานั่นคือกรอบรูปพ่อของเขาเป็นนักล่าในตอนที่พ่อยังหนุ่ม อีกด้านที่ไหนสักแห่งในฟินแลนด์เฮลิคอปเตอร์ของคิโมซาฟานลำเลียงผู้ก่อการร้ายที่ชื่อฮาซาหลังจากที่เฮลิคอปเตอร์ลงจอดนักบินเฮลิคอปเตอร์ของคิโมซาฟารีก็รู้ว่าชายที่เขาพามาคือผู้ก่อการร้ายฮาซาบอกให้นักบินเฮลิคอปเตอร์วิ่งหนีเพื่อเอาชีวิตรอดแต่เมื่อนักบินเฮลิคอปเตอร์อยู่ห่างออกไปประมาณ1ไมล์ฮาซาก็ยิงบาซูก้าไปหาเพื่อเป็นการทดสอบขีปนาวุธแล้วฮาซาก็ส่งข้อความถึงผู้ก่อการร้ายด้วยกันว่าการทดสอบขีปนาวุธประสบความสำเร็จ อีกด้านบนภูเขาออสการีทดสอบความแข็งแรงในการดึงสายธนูโดยไม่มีลูกธนูอย่างไรก็ตามเขาไม่สามารถดึงสายธนูได้เต็มที่หัวหน้าทีมล่ากวางบอกว่าเขายังไม่พร้อมที่จะเป็นนักล่าแต่พ่อของเขายืนยันว่าลูกชายของเขาพร้อมที่จะเป็นนักล่าแล้วหัวหน้าทีมก็พูดถึงความกล้าหาญในการเป็นนักล่าและการอยู่ในป่าแล้วออสการีก็ขับรถแทรกเตอร์ขนาดเล็กของเขาเข้าป่าไปเพื่อล่าสัตว์เพียงลำพังในขณะเดียวกันบนเครื่องบิน Air Force One ประธานาธิบดีสหรัฐวิลเลียมบิลมอร์กำลังมุ่งหน้าไปยังการประชุมสุดยอดพรีดี8ที่เฮลซิงกิซึ่งเหลืออีก 45 ไมล์จู่ๆห้องควบคุมก็ได้รับการแจ้งเตือนว่าเครื่องบินของพวกเขาอาจถูกยิงขีปนาวุธตกทำให้เครื่องบินคุ้มกันทั้งเครื่องบินและเครื่องบินเจ็ตไม่สามารถตอบโต้ได้เพราะมีคนขัดขวางการควบคุมของพวกเขาจึงพากันรีบนำประธานาธิบดีไปที่ห้องหลบหนีจนห้องนั้นก็ถูกปล่อยออกไปอย่างปลอดภัยเจ้าหน้าที่ที่เหลือกำลังกระโดดร่มลงมาจากเครื่องบินแต่มอริสกลับยิงเจ้าหน้าที่จากด้านหลังก่อนจะถามด้วยความสงสัยว่ามีบางอย่างผิดปกติกับพวกเขาร่มชูชีพของพวกเขาไม่กางออกไม่กี่นาทีหลังจากที่มอริสโดดร่มลงมาขีปนาวุธก็บินผ่านเขาไปและพุ่งเข้าใส่เครื่องบิน Air Force One ด้านออสการีกำลังขับรถแทรกเตอร์เล็กของเขาไปในป่าเมื่อเขาเห็นแสงสว่างวาบบนท้องฟ้าด้วยความกลัวออสการีรีบวิ่งหนีจากแสงสว่างที่ส่องลงมาซึ่งแท้จริงแล้วคือเครื่องบิน Air Force One ที่กำลังถูกไฟไหม้เศษซากของเครื่องบินเกือบจะตกลงมาโดนตัวของเขาด้านมาริสตกลงไปในป่ากลายเป็นคนทรยศเขาแจ้งผู้ก่อการร้ายว่าเครื่องบินตกจากนั้นออสการีก็เห็นบางอย่างและเดินเข้าไปใกล้มันอย่างสงสัยเมื่อเข้าไปใกล้จนเห็นรหัสของบิลซึ่งก็คือ 1492 เพื่อเปิดประตูในหน้าต่างที่ชื้นแฉะหลังจากที่ออสการีใส่รหัสแล้วเขาก็รีบวิ่งหนีจากมันโดยเชื่อว่าตู้นั้นมาจากดาวดวงอื่นบิลออกไปและตะโกนเพื่อแสดงให้เห็นตัวตนออสการีแสดงตัวตนและเล็งธนูไปที่บินด้วยความน่าสงสัยเมื่อบิลบอกว่าเขาคือประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกาออสการีจึงพิสูจน์โดยแสดงหนังสือเดินทางของเขาตอนนี้ออสการีไว้ใจเขาแล้วในขณะเดียวกันในฟาร์มแห่งหนึ่งในนอร์เวย์ชาวนาคนหนึ่งเห็นสัญญาณไฟลงจอดนอกบ้านของเขาไม่นานเฮลิคอปเตอร์ก็มาถึงแต่เมื่อพวกเขาพบว่ามันไม่ใช่ยานหลบหนีซึ่งยานหลบหนีและสัญญาณไฟต้องแยกออกจากกันมอริสฮาซาและลูกน้องของเขาพบยานหลบหนีเมื่อฮาซาเปิดยานพวกเขากลับพบว่ามันว่างเปล่าบิลต้องการไปยังเมืองที่ใกล้ที่สุดโดยใช้รถแทรกเตอร์ขนาดเล็กของเด็กหนุ่มแต่ออสการีไม่ให้บิลขับรถเข้าไปเองแทนที่จะทำเช่นนั้นออสการีจึงขับรถและบอกให้บิลนั่งในเกวียนขณะที่พวกเขามุ่งหน้าไปยังสถานที่ที่ทำเครื่องหมายด้วย X บนแผนที่ของเขามอริสเห็นรอยรองเท้าเล็กๆซึ่งระบุว่ามีคนช่วยประธานาธิบดีไว้มอริสยังบอกฮาซาด้วยว่ากระสุนปืนฝังห่างจากหัวใจของเขาไป2 มิลลิเมตรและถ้ามีอะไรตกลงมามันจะฆ่าเขา ด้านบิลและออสการีมาถึงที่แห่งหนึ่งซึ่งเขาเรียกที่นั่นว่าสถานที่ที่สมบูรณ์แบบสำหรับการล่าสัตว์พวกเขาจะตั้งแคมป์ที่นี่ตลอดทั้งคืนจนถึงเช้าและคุยกันเช้าวันรุ่งขึ้นเป็นวันเกิดของออสการีและถึงเวลาที่เขาต้องออกล่าสัตว์บิลตื่นขึ้นกระทันหันเมื่อได้ยินออสการีเลียนแบบเสียงกวางออสการีเห็นรองเท้าคู่หนึ่งที่เป็นของบิลรองเท้าคู่นั้นหล่นลงมาหลังจากที่เครื่องบิน Air Force One ถูกยิงตกส่วนออสการีก็พบตู้แช่แข็งและเมื่อเขาเปิดออกข้างในก็มีกวางตายและมีโน้ตเสียบอยู่ในลูกศรโน้ตเขียนว่าสุขสันต์วันเกิดจากพ่อของเขา เมื่อบิลปีนผ่านก้อนหินเขาก็เห็นลูกน้อง3คนของเขาไร้ชีวิตปรากฏว่าสายรัดเคเบิลป้องงอกันไม่ให้ร่มชูชีพกางออกบิลจึงรู้ว่ามอริสทรยศต่อเขาหลังจากที่เขาดึงปืนจากลูกน้องของเขาบิลเห็นมอริสและลูกน้องของเขามาจึงซ่อนตัวอยู่หลังก้อนหินออสการีผิดหวังเมื่อพ่อของเขาฆ่ากวางเพื่อเป็นของขวัญวันเกิดออสการีบอกบิลว่าเขาไม่พร้อมที่จะเป็นนักล่า บิลจึงมอบเข็มยศปลอบใจให้ออสการีเพื่อเป็นการช่วยเหลือและปกป้องเขาและมันเป็นเครื่องเตือนใจสำหรับเขา บิลรู้แล้วว่าเครื่องบินไม่ใช่อุบัติเหตุมันถูกยิงตกและมาริสกับลูกน้องก็อยู่ที่นั่นเพื่อตามล่าเขาในกรณีที่เขาถูกตามล่าเขาก็บอกให้ออสคารีแยกทางกันไปแต่ออสคารีเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของบิลไม่นานมาริสก็เข้ามาหาพวกเขาบิลตัดสินใจให้ออสคารีหนีไปเพื่อเอาชีวิตรอดบิลพยายามยิงมาริสแต่เขาลืมขึ้นลำปืนมาริสจึงต่อสู้กับบิล